ตอนนี้พี่อ้อยอยู่กรุงเทพนะคะ มาทำเอกสารที่ <coughs> มาทำเอกสารที่สถานทูตอเมริกานะคะ ก็ ร้อนตอนนี้ก็มารอที่หัวลำโพงแล้วรถออกสามทุ่มครึ่ง เดินทางมาจากสุรินทร์นะคะ เพื่อที่จะมาทำเอกสารที่ กรุงเทพที่สถานทูตอเมริกานั่นเอง มาทำเอกสารเกี่ยวกับการทำใบคอ ใบคอรอยี่สิบสองนั่นเองนะคะ ถามว่าทำยากไหมมันก็ยากมันก็ง่ายต้องนัดกับสถานทูตตั้งแต่พี่อ้อยมาวันที่ยี่สิบสี่กุมภาเนาะ แล้วก็นัดสถานทูตได้วันที่ยี่สิบสามมีนานี่แหละ ยากมากเอกสารนะมันต้องเตรียมหลายอย่าง พอพี่อ้อยได้เอกสารจากสถานทูตเสร็จแล้วนะ พี่อ้อยก็จะต้องเอาไปแปล ก็จะมีใบทะเบียนสมรสแปลนะ เอกสารที่ขอมาจากสถานทูตคือจะขอแบบว่าเปิดบัญชีธนาคารแบงก์กรุงเทพได้ แล้วก็ เอ่อ สามารถ สามารถที่จะต่อวีซ่าได้เองนะคะ ใบคอรอยี่สิบสอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสแตมป์ สำเนาพาสปอร์ตเพื่อที่จะเอาเข้าทะเบียนบ้าน ของเราในจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นความรู้ใหม่ดีนะที่พี่อ้อยไปถามเอเจนซี่แถวๆที่เอ่อถนนวิทยุนั่นแหละแถวๆสถานทูตอเมริกานั่นแหละว่าต้องทำอะไรมั่ง ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่รู้หรอกเนาะไปถามเขาเสร็จแล้วก็วิ่งไปดักรอสามีที่หน้าสถานทูตอเมริกาว่า เอกสารตัวนี้ต้องขอเพิ่ม แล้วก็ขอเจ้าหน้าที่เข้าไปใหม่เขาก็อนุญาตให้เข้าไปใหม่เนาะไปแต้มสรุปแล้วใบละพันห้าสามใบ สามีทำมาสามใบ แต่ตอนนี้พี่อ้อยก็ สามใบพันห้าพันห้ามันสี่พันห้าแล้วก็ค่าเอเจนซี่อีกห้าพันห้าแปลเอกสารใบทะเบียนสมรสด้วยนะ จากภาษาอังกฤษเป็นไทยนะ ก็อยู่ที่หนึ่งพันบาท อย่างอื่นอีกก็คือตีไปทั้งหมดห้าพันห้าเพราะมันต้องแปลสามใบอะ ที่สามีขอมาจากสถานทูตนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเราได้เอกสารแปลแล้วก็ประทับตรากงสุลแล้ว โดยที่ทะเบียนสมรสไม่ต้องประทับตานะ แต่แปลมาไว้เพราะว่าเราจะไปทำใบคอรอยี่สิบสองที่อำเภอ ที่บ้านพี่อ้อยที่อำเภอศรีขอรภูมิ พอดีสามีนั่งดูหนังอยู่ใกล้ๆ ก็เนี่ยแหละมาอัปเดตนิดนึงว่า เนี่ยร้อนมาก หน้าดูดิ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งหน้าไม่ได้เพราะว่ามันร้อนมากเลยค่ะ ก็มาอัปเดตนิดหนึ่งเผื่อสาวๆคนไหน inbox มาถามนะว่า พี่อ้อยจดทะเบียนสมรสที่อเมริกา แล้วพอเราจะต่อวีซ่าให้สามี เราต้องทำยังไงบ้างหนึ่งต้องเอาไปขอใบรับรองการจดทะเบียนสมรสที่สถานทูตอเมริกาก่อน จะเปิดบัญชีแบงก์กรุงเทพก็คือต้องไปขอใบรับรอง ที่สถานทูตอเมริกาทำการนัดหมายนะคะ แล้วก็ขอเอกสารทุกอย่าง แล้ว ทุกอย่างก็ให้เอเจนซี่ไปแปลไปประทับตากงสุล แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งให้พี่อ้อยที่บ้านประมาณ สองถึงสาม วัน พอดีพี่อ้อยอยู่หัวลำโพงเสียงดังนิดนึงเด้อ ก็ ก็เดินทางมาจากสุรินทร์นั่นแหละ มาถึงเช้า ตอนเอ่อประมาณสักเจ็ดโมงสิบเอ็ดนาที แล้วก็บึ่งไปถึงที่สถานทูตเลย ก็ เอ่อจะได้เป็นประโยชน์มาแชร์ประสบการณ์ให้สาวๆที่แต่งงานกับหนุ่มอเมริกานะ จะได้รู้ขั้นตอนว่าถ้าเกิดมาอยู่ไทยเราต้องทำยังไงบ้าง ใบคอรอยี่สิบสองต้องทำยังไงบ้าง แต่ถ้าใครอยู่อเมริกาจะขอใบรับรองการจดทะเบียนสมรสที่อเมริกาไว้ก่อนก็ได้นะ ที่สถานทูตไทยนะทำไว้ก็ง่าย แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ที่เมืองไทยนะ ฉบับละพันห้านะ ตอนนี้คือมันปรับราคาขึ้นจากแต่ก่อนมันพันยี่สิบนะ ที่เขาเคยลงไว้ในเน็ตนะ เดี๋ยวนี้มันพันห้าแล้วนะ เอ่อสามีก็ไปบอกให้เขาทำสองใบแล้วอีกใบหนึ่งก็คือเอ่อ copy copy passport stamp copy passport เพื่อที่จะเอา สามีเข้าทะเบียนบ้านที่ประเทศไทย โอเคค่ะ ยังไงก็ถ้าใคร เอ่อมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำใบคอรอยี่สิบสองก็สอบถามเข้ามาได้นะ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อมูลใหม่ที่พี่อ้อยรู้น่ะ ตอนแรกพี่อ้อยก็ไม่เคยรู้หรอกว่าว่ามันจะต้องทำยังไงมั่ง แต่พอสามีมาน่ะ มันก็เสียเวลาในการนัดหมายสถานทูตแล้วช่วงนี้โควิดด้วย มันก็มันก็เลยที่จะนัดหมายค่อนข้างช้าแล้วก็ยาวมาก แต่ก็คือทำเสร็จภายในวันเดียว แต่โชคดีที่เจอเจ้าหน้าที่ใจดีให้เข้าไปขอ เอ่อสแตมป์ใบพาสปอร์ตเพื่อที่จะเอาเขาเอาชื่อเขาเข้าไปในทะเบียนบ้านด้วยทำทีเดียวจบก็เจอเจ้าหน้าที่ที่ดีเขาบอกเจ้าหน้าที่บริการดี แล้วก็เราก็ไปเสียให้เอเจนซี่นะ ถ้าใครไม่อยากเสียเงินสี่พันห้าพันนะ ก็ไปแปลเองที่กงสุลแจ้งวัฒนะ แล้วก็สแตมป์ที่นั่นแล้วก็รอนะคะ แต่พี่อ้อยนะจ้างเขาไปเลยห้าพันห้าเขาจะส่งให้เราทั้งหมดตามที่อยู่ที่เราบอกเขาไว้ โอเคค่ะ ยังไงก็มีคำถามอะไรก็คำถาม เอ่อ เขียนคอมเมนต์ แล้วก็ถามเข้ามาได้นะคะ ขั้นตอนก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งพยายามอ่านหาข้อมูลนะคะ การทำใบคอรอยี่สิบสองพี่อ้อยอ่ะมีโพสต์โพสต์ไว้ในในใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วยังไงก็ สอบถามกันเข้ามาได้ เพราะว่าประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ตรง โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ